เป็นสัตตมีวิภัตติ สัตตมี
การสัตมี
ให้แปลว่าใน ให้แปลว่าในมันจะลงกับศัพท์พวกศัพท์พวกสรรพนามพวกยะอย่างเงี้ยอย่างยะเนี่ยยะยะลงมาเอาตัทธะมา แล้วเราต้องโยกศัพท์นามหลวงพี่ชนะ ยะนี่แปลว่าใด ลงตัทธะ ให้แปลให้มีคำแปลเป็นสัตตมีวิภัตติก็คือว่าในเราต้องโยกศัพท์นามมาโยกอะไรก็ได้อันนี้ผมไม่โยกผมโยกแล้วเป็นได้ทุกลิงด้วย โยกฐานีอย่างเงี้ย ให้มันเป็นสัตตมีวิภัตติในที่ใด เมื่อกี้กูหิงเหมือนกันเนี่ย กูหิงเนี่ยลงหิงหิงเนี่ย
หิงฐานี
หิงตัวเนี้ย ลง หิงเนี่ยขอโทษนะหิงใช่ไหม
กูหิง
เอาหิงนะเอา
กูหิง
มาจาก กิงอ่ะ
จริงกับอะไร
มาจากกิงอ่ะ
อะไร
อะไรอ่ะณที่ไหนอ่ะอะไรไหนอ่ะนะครับอันนี้ลบออกลงหิง กูเอาลงหิงลงหิงเลยลงหิงปัจจัยพวกเนี้ยลงหิงเสร็จปุ๊บกิงลบทิ้งเอาอะเป็นอุ เอาอะเป็นอุกูหิงตรงนั้นเพิ่มเวลาโยกโยกเหมือนกัน
ฐานี
ถา ในที่ไหน เพราะปัจจัยพวกนี้ลงแล้วเป็นสัตตมีวิภัตติ
ครับ
ครับเราจะเจอบ่อยตัดทะ ทะตัวเนี้ยอีทะ
ครับ
อีทะ
ในการนี้
อีทะอีทะเนี่ยมาจากอีมะอีมะที่แปลว่านี้อ่ะ
นะครับ นะครับ
นี้อ่ะเอาพวกลงทะลงทะเนี่ยเจอบ่อยนะตรงเนี้ยเจอเพียบเลย ลงทะ
ในการนี้
ลงทะลบมะทิ้งเสียสำเร็จรูปเป็นอีทะพออีทะปุ๊บอ่ะเราก็โยกถา
ฐานี
ในที่ นี้เพราะอีมะมันแปลว่านี้
ในที่นี้ ใช่
นั้นไม่ได้ คือรากศัพท์เดิมอีมะอีมะอโมะอโมอะไรเนี่ย โม มากันแล้วเดี๋ยว cancel นะเดี๋ยว cancel
อยู่ไหนไปหมด
เดี๋ยว cancel ทำเสียงแม่ตรงนั้นนะว่าตื้อ เดี๋ยวจะมาสอนอะไรวิชาเนี่ยนะ
เรา ไม่มีเจตนา
มีนะครับ อาจารย์ผมอ่ะ ผมไปอบรม ไม่มีหนังสืออินเดียน่ะ กามมาสูตร
ครับ
ไม่ใช่กามาสูตรนะ
กามะ
กามเลยเกี่ยวกับไม่ได้ผมพูดจริงไม่ได้ทะลึ่งนะคือของเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา
สอนหมดเลย
มานี่มานี่
ผมไปอบรมอาจารย์มหาประโยชน์เก้า เพื่อนไปเรียนอินเดียส่งมาให้ส่งมาเรื่องใด สอนเกี่ยวกับเรื่องกาม
ว่าปัจจัย
ของผู้ชายผู้หญิงเลยจริงๆเลย
มีภาพ มีภาพไหมครับ
แกอ่านไปบอกเล่มหนึ่งเพื่อนบอกมันมีสองเล่มแล้วผมไม่อ่านหรอกผมอ่านจบหมดเลยผมก็เขียนจดหมายไปหาเพื่อนขอส่งเล่มสองให้หน่อย มันมีสองเล่มเลยเรื่องกามเรื่องจริง ที่ไหนตรงนี้นะที่อินเดียที่เจดีย์อะไรไอ้สถูปอะไรเกี่ยวของพราหมณ์อ่ะจะมีรูปปั้นเกี่ยวกับ
เรื่องจริง
สู่สงฆ์อะไรเคยดูไหม
เคยดูครับ
ชื่ อนครกามาปุระ
เต็มที่
นั่นแหละ
เต็มที่เลย
นครกามาปุระ
ใช่เป็นของพราหมณ์เขาสอน
สอนเรื่องกาม
อยากเรียนไหมเล่า ศึกมา
คือถ้าไหนแก้อาการยังไงพวกนี้เขาบอกหมด
เออเนี่ย
อ้าวจริงๆไม่ใช่ผมพูดนั่นนะเรื่องจริงนะ
ใช่ใช่ปีที่นั่น
เรื่องจริง เนี่ยชื่ออะไรนะอาจารย์ต้องถามพี่จำแม่นจำไม่แม่นแล้ว
ชื่อนครกามาปุระ
นั่นแหละ
โอ้
ว่าด้วยเรื่องกามสูตรว่าด้วยการใช้ในการบำบัดรักษาโรค
โอ้
ทั้งนั้นเลยไปอ่านดูแล้วเข้าเน็ตดูก็ได้ มีการอาจารย์ตอนนั้นท่านเล่าผมฟังผมตอนผมเรียนประโยคสองผมแบบ เขาเขียนมีการเขียนจดหมายแบบเพื่อนขอส่งสองคนไหนเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีต้องส่งจดหมายเอาส่งจดหมายเอานะครับอ่ะดูต่อนะครับ
เอ็น นั่น ตั้งแต่หนังสือว่าวินโยหีติ หลวงปู่ก็มองดูไม่ใช่หีติบอกหีติหีติหีติอยู่นั่นแหละหีพ่อ
นี่ นี่ เออ
นะ
หีแม่มึงบอกว่าจังว่าบอก
เดียวกันนะ
ไม่ใช่ คือคนเราเอาไปใช้อ่ะหมายถึงเรื่องเพศผู้หญิง คือมัน
หมายผิด
มาใช่คือตัวเนี้ย เนี่ยมันแปลว่าเสื่อม
นี่ นี่นะนี่นะ
เสื่อม ทีนะเนี่ยมันแปลว่าเสื่อมแปลว่าเล็กคับแคบ หีนยานอ่ะที่เขาที่ว่ามหายานเขาเรียกเราอ่ะ
ครับ
ของเขายานใหญ่มหายานใช่ไหมคือนิกายใหญ่ๆของเรา
ครับ
มหายาน นะครับมหายานอ่ะนะครับก็คือจีนน่ะนะครับส่วนเขาเรียกตัวเขาว่าเป็นมหายานคือยานใหญ่เขาแยกนิกายออกไป
มหายาน
อืม
มหายาน
นะครับพระบุรตั้งแต่สมัยครั้งพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเริ่มแตกกันแล้ว3 เดือนน่ะ
18 นิกาย
พระมหากัสสปะทำสังคายนาที่ถ้ำสัตบันน่ะหลังพุทธเจ้าปรินิพพาน3 เดือน
ครับ
ทีนี้ว่ามีพระกลุ่มหนึ่งเนี่ยเจ้าคณะใหญ่ชื่อพระปุราณะพระปุราณะท่านก็ใหญ่พอสมควรแหละ
ที่เขาไม่ เออ
ไม่งั้น ว่าท่านเดินมาที่วัดมคธเนี่ย พระมหากัสสปะถึงขนาดต้องลงมาบอกว่าท่านปุราณะเราทำสังคายนาเสร็จเรียบร้อยนะ ท่านทำก็ทำไปที่
เออ
ผมฟังมาจากพระพุทธเจ้ายังไงผมก็จะปฏิบัติอย่างนั้น
เออใช่ เอาสิ
ก็คือพระมหากัสสปะท่านจะส่งไว้หมดพระพุทธเจ้าตัดไว้อย่างไรนะครับเราจะไม่ถ่ายถอนแล้วก็จะไม่สู่รู้เพิ่มเข้าไปด้วย คงแบบดั้งเดิมแบบเราเนี่ยเรียกสายเถรวาทส่วนพระปุราณะท่านบอกว่าท่านฟังจากพระพุทธเจ้ายังไงท่านปฏิบัตินะก่อนพระเจ้าปรินิพพานพระเจ้าตรัสบอกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิกขาบทเล็กน้อยเธอจะถ่ายถอนก็ได้
เออ
ถ้าจะทำตามอ่ะถ้าทำตามอ่ะก็ถ่ายถอนบ้างอ่ะเล็กๆน้อยๆอ่ะเก็บของไว้ฉันน่ะอะไรพวกเนี้ย
เออ เออเออ
ครับมีครั้งหนึ่งที่เมืองเวรัญชาเกิดข้าวยากหมากแพงอ่ะ พระเจ้าต้องไปขอข้าวคนเลี้ยงม้า คือคนเลี้ยงม้ามาพักอยู่พอดีเลยก็มีม้าใช่ไหมม้าเนี่ยก็เอาทำข้าวแห้งไว้ให้ม้ากินเวลาเดินทางอันนี้มาพักเกิดข้าวยากหมากแพง
อ๋อ ครับ อืม
อันนี้คนเลี้ยงม้าก็ใจบุญก็แบ่งข้าวให้เอามาต้มกินอะไรกินให้พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าให้เก็บของไว้ฉันที่ในกุฏินั้นได้
อืม
นะเกลืออะไรข้าวนะเก็บไว้กินได้
ครับ
นี่พอ เมืองเวรัญชาเริ่มอุดมสมบูรณ์แล้ว ก็พุทธเจ้าวันหนึ่งพุทธเจ้าพระองค์ได้ยินเสียงภิกษุตำข้าวโป๊ะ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  โป๊ะหอมพุ่งไปหมดเลยพุทธเจ้าถามอานนท์เสียงอะไรอ่ะอ๋อภิกษุกำลังตำข้าวหุงข้าวฉันพระเจ้าค่ะพุทธเจ้าก็บอกว่าบัดนี้เมืองไทยเมืองเวไม่ใช่เมืองเวรัญชาเนี่ยก็ อุดมสมบูรณ์แล้วให้ยกเลิกเสีย
อืม เออยกตัวอย่าง
นะ ให้ยกเลิกเสียเพราะ พอหาก็ตอบว่าท่านรู้เปล่าพุทธเจ้าอ่ะบอกให้ยกเลิกแล้ว ท่านเถียงเลย พุทธเจ้าเป็นผู้เลิกแล้วไม่เคยกลับคำพูดเป็นกษัตริย์ด้วยนะไม่กลับคำพูดแน่นอน ท่านบอกผมฟังมาไงผมก็จะทำแบบนั้น
เออ
ก็เมื่อความเห็นในโลกาก็แตกแยกนิกายไป
ครับครับ
เป็นมหายานแล้วก็มีการพัฒนาต่อเรื่องเป็นเยอะมากนิกาย
ครับ
นะครับมหายานนะนิกายมหายานเขามุ่งเป็นพระโพธิสัตว์ เขามุ่งเป็นพระโพธิสัตว์หมายว่าเขาต้องการจะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อช่วยสรรพสัตว์ให้พ้นจากทุกข์บรรลุเป็นพระเจ้าแล้วก็ประเทศสอน
ครับ ครับ
เขาเหมือนยานใหญ่ไงแล้วเขาก็เรียกเราว่าหีนยาน
เห็นยานยานเล็ก
ยานเล็กคับแคบเห็นแก่ตัวก็คือจะเอาบรรลุพระอรหันต์อย่างเดียวคือว่าบรรลุพระอรหันต์อย่างเดียวอะไรนะแต่ถ้าเป็นพุทธเจ้าจะมีพระมหากรุณาธิคุณเยอะไงเขาเลยเรียกเขาว่าเขาเป็นมหายานยานใหญ่สามารถขนสัตว์ให้พ้นทุกข์ได้
ครับ เออ
เลยเรียกว่าหีนยาน ยานเล็กคับแคบ นะครับยานเล็กคับแคบแต่เราไม่ชอบใจ เรียกเราหีนยานเราไม่ชอบใจเราเรียก ของเราว่าเถรวาท
เห็นว่า
นะเราเรียกว่าเถรวาท แล้วก็ทางสมาคมเขาก็ยอมรับคำนี้แล้วโลกนะเถรวาทะ
เออ
เถรวาทนะครับคือยึดถือวาทะของพระอรหันต์500รูปที่ทำสังคายนาที่ถ้ำสัตบัญญคูหา
อย่างนี้นะ ครับ
เป็นประมาณเราเรียกเราว่าเถรวาทแต่เขาก็ยังเรียกเราหีนยาน ยานเล็กคับแคบแคบไหมฮีอ่ะหลวงพี่พลแคบป่ะฮีอ่ะ
แยกครับ ก็
เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆตอบดีๆตอบดีๆตอบดีๆ
แค่เราบอกว่าฮีมันเล็กใช่ไหมล่ะ มหายานมันใหญ่ไง
มหายาน
ฮีนายานมันเล็ก
เอา
นี่ผมไปเนี่ยก็ไปสอนอย่างเงี้ยนักเรียนก็ไปอุตริถามเด็กผู้หญิงด้วยนะว่า4
ตอบดิ
5 6บอกอาจารย์พระอาจารย์มหาเนี่ยยานทุกองค์ไหมคะ
อย่า
บอกบางคนก็ยานบางคนก็ไม่ยาน มหายากมาอาจารย์แต่เราไม่เห็นต้องเป็นมหาแซวพวกเนี้ย
แล้ว
ชอบแซวมันก็สนิทกับพระนะเราสอนมหานิยาทุกองค์เลยครับเนี่ยทีนี้ว่าคนไทยก็เอามาใช้หมายถึงเครื่องเทศ ก็คือมันต่ำ มันเล็กมันคับแคบ กับมันเสื่อมแปลว่าเสื่อมก็ได้ฮีนะก็คนนี้ก็เอาเขาว่าฮีคำเดียวมาหมายถึงเครื่องเทศแต่จริงๆไม่ใช่ ถ้าเครื่องเทศของผู้หญิงก็คือโยนิ อันนั้นใช่เลยเป๊ะ ที่ผมอธิบายโยนิโสมนสิการอันนั้นตัวเป๊ะเลยต้องเพ่งเลยนะก็ทำไว้ในใจโดยอุบายแยบคายเลยแบบนั้นน่ะ นะครับเนี่ยเวลาพระจะสึกเนี่ยพระเจ้าตัดอยู่คำหนึ่งนะ เนี่ยฮี นายะ อา
เอ๋
วัตอาวัต ติเนี่ย อาวัตติอ่ะพระที่สุมีเรื่องนันทะที่ว่าพระเจ้าล่อเอานางฟ้ามาล่อคือถ้าแต่งงานนะพระเจ้าให้ถือบาตรตามมาแล้วก็มาบวชนะนี่ท่านเอา พาไปเที่ยวสวรรค์นะ พาไปเที่ยวสวรรค์ใช่ไหมครับพอเห็นนางฟ้าที่สวยกว่าเปรียบเสมือนนางที่เราจะแต่งงานเหมือนลิงนั่งบนตอไม้นะเหมือนนั่งจ่อมบนตอไม้ที่ไหม้แล้วสวรรค์ก็สวยกว่าเนี่ยก็สื่อพุทธเจ้าใช้คำนี้ฮีนายะ
สวย นางลิง นางลิง
ฮีนายะ ฮีนายะอาวัตติย่อมเวียนมาเพื่อความเป็นคนเลว
เออ
ผมเนี่ยอยู่ดีๆเป็นพระไม่ชอบเนี่ยเวียนพุทธเจ้าเนี่ยย่อมเวียนมาฮีนายะเพื่อความเป็นคนเลวเนี่ยฮีนายะ แล้วแต่ต่อได้ความรู้ได้ความรู้คุยกันก็ได้เป็นหลวงพี่ชัยรัตน์ได้ความรู้ดี ก็จำได้แม่นเลยผมมาทิ้งๆแล้วเมื่อก่อนไม่แม่นอยู่ ก็พยายามนึก
แกกลุ้มใจแกออก
นะครับดูต่อ
ไปก็หลอก
พี่พอจะสึกเปล่า
ผัวเมียคู่นั้นก็รอ
ถ้าสึกก็เวียนมาเพื่อความเป็นคนเลวฮีนายะเลยอ่ะ
โน
no no
ไปอยู่ ไปเรื่องที่บ้านแต่ถ้าเอาของเข้าไป
มันเนี่ย
อนาคตวันข้างหน้าก็ไม่แน่
กลุ้มใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
แต่ว่าขอเอาทีนี้ไว้